เป็นเรื่องที่กระผมเองก็สนใจมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนั่นเองนะครับตอนนี้น้ำท่วมก็เรียกได้ว่า คลายไปได้เยอะแล้วนะครับบางทีนะครับในส่วนของรายละเอียดของการนะครับบริหารจัดการน้ำนี่จำอย่างยิ่งที่จะต้องมีการวางแผนกันเป็นอย่างดีโดยการรับฟังข้อมูลนะครับจากประชาชนนั่นเองนะครับน่าสนใจไหมครับอบจ.สงขลาได้มีการขับเคลื่อนโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อำเภอควนเนียงอำเภอบางกล่ำและสี่อำเภอคาบสมุทรสทิงพระทำการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและประเมินความสนใจของเอกชนนะครับมุ่งผลิตน้ำประปาเพื่อการอุปโภคบริโภคเพียงพอตลอดทั้งปีสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานของประชาชนอย่างยั่งยืนครับ ขออนุญาตนำท่านผู้ชมมาที่นี่นะครับห้อง Laguna King Grand Ballroom ชั้นสองโรงแรม Laguna Grand and Spa สงขลานั่นเองครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งดร.อับดุลรอมานกาเหยมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และประเมินความสนใจของเอกชนนะครับเขาเรียกชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Market Sounding นั่นเองนะครับ โครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยมีนายประพันธ์ศรีสุวรรณปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางปิยนันท์สิงห์ทองรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในเขตพื้นที่ตลอดจนภาคเอกชนที่ให้ความสนใจในการดำเนินโครงการและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ก็ยังมีผู้สนใจบางส่วนเข้าร่วมประชุมผ่านระบบ Zoom Cloud Meetings อีกด้วยครับ ดร.อับดุลรอมานกาเหยมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่า โครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดสงขลาสอดคล้องกับอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขการให้บริการสาธารณูปโภค ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่รับผิดชอบต่อประชาชนในการบริการสาธารณะตลอดจนระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข มีหน้าที่จัดให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรเป็นหน่วยงานที่ดำเนินโครงการที่มีขนาดใหญ่เกินศักยภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นในเขตจังหวัดมุ่งต่อประโยชน์ของท้องถิ่นหรือประชาชนเป็นส่วนรวมครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็มีนโยบายแก้ไขปัญหาน้ำแล้งในพื้นที่ต่างๆโดยการจัดหาแหล่งเก็บกักน้ำจัดทำระบบส่งน้ำระบบระบายน้ำพร้อมอาคารประกอบปรับปรุงซ่อมแซมบำรุงรักษาจึงได้ดำเนินการโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อจะทำให้ประชาชนในพื้นที่มีน้ำประปาในการอุปโภคบริโภคน้ำสะอาดถูกสุขอนามัยและมีคุณภาพเพียงพอต่อความต้องการของประชากรในพื้นที่ตลอดทั้งปี ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ขั้นพื้นฐานของประชาชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ครอบคลุมหลายอำเภอด้วยกัน ดังนั้นเพื่อได้ข้อมูลที่จำเป็นต่อการวางแผนดำเนินการ โครงการนะครับเกิดความคุ้มค่าต่อการลงทุน และมีการศึกษาในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค และให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการนำไปประกอบการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ จึงได้กำหนดให้มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และประเมินความสนใจของเอกชน หรือที่เรียกกันว่า Market Sounding นะครับตามพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำสู่กระบวนการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนต่อไปครับ ด้านนางสาวภพพรทองคณารักษ์ผู้อำนวยการกองผังเมืองก็ได้เปิดเผยครับว่า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ดำเนินการศึกษาออกแบบโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดสงขลาประกอบด้วย อำเภอสิงหนคร อำเภอสทิงพระ อำเภอกระแสสิน อำเภอระโนด อำเภอควนเนียง และอำเภอบางกล่ำครับ และจากผลการศึกษาก็ได้เสนอแนวทางการดำเนินการที่เหมาะสม ในรูปแบบการมอบให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ ตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ตามมาตรา ยี่สิบสอง ในการเสนอโครงการที่จะให้มีการร่วมลงทุน หน่วยงานเจ้าของโครงการต้องจัดทำรายงานการศึกษาและวิเคราะห์โครงการตามรายละเอียดที่คณะกรรมการประกาศกำหนดนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจึงได้ดำเนินการจ้างสำนักงาน ศูนย์วิจัย และคำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และบริษัท Sci-Tech Engineering Consultant จำกัด เป็นที่ปรึกษาโครงการเพื่อศึกษาวิเคราะห์และทบทวนรายละเอียดความเหมาะสมด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจสังคม ผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ การเงินและการลงทุนของโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดสงขลารวมถึงการประเมินความสนใจของภาคเอกชน ก็คือที่เรียกว่า Market Sounding เนี่ยนะครับ เพื่อจะทำรายงานผลการศึกษาและวิเคราะห์ โครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดสงขลา ตามพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พร้อมศึกษาวิเคราะห์ และนำเสนอแนวทางกำกับดูแลการบริหารสัญญา และการบริหารจัดการผลตอบแทนของภาครัฐนะครับ ซึ่งสำหรับการประชุมรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ก็เป็นการนำเสนอความเป็นมาของโครงการ วัตถุประสงค์ของโครงการ ขอบเขต และขั้นตอนการศึกษา แผนการดำเนินงานโครงการ และรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของประชาชนในพื้นที่ และประเมินความสนใจของเอกชน ซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับ จากทุกภาคส่วนเลยทีเดียวครับ ก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่านะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ มีการ ดำเนินการมาเป็นลำดับตามขั้นตอนนะครับ มีการวางแผนล่วงหน้านี่ครอบคลุมทั้งหมด สอง สี่ หก อำเภอด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ครับ ดร.อับดุลรอหมานกาเยมครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลยครับ
คือจังหวัดสงขลาเนี่ยจะมีอยู่ สองสาม ส่วน ส่วนที่หนึ่งมีน้ำเพียงพอต่อการใช้ แต่อีกส่วนที่หนึ่งของจังหวัดเนี่ยก็คือน้ำไม่เพียงพอทั้งบริโภคและก็ ทั้งใช้ในการเกษตร ซึ่งก็ ถือว่าเมื่อไหร่ที่ไม่มีน้ำสะอาดใช้เนี่ย คุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนก็จะไม่มา เราจะได้เห็นได้ว่าน้ำส่วนหนึ่ง ได้ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย นะครับ ก็คิดกันแต่ตอนนั้นว่าทำยังไงให้น้ำเหล่านี้ได้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะคนที่ขาดคนที่ยังขาดอยู่ เพราะว่าน้ำเราจะเห็นได้ว่าคลองตั้งแต่คลองรอหนึ่งของหาดใหญ่ ซึ่งน้ำในแต่ละปี ไหลลงสู่ทะเลโดยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย ไม่ว่าในเพื่อบริโภคหรือเพื่อการเกษตร นะครับ นั่นจึงไปจึงเป็นที่ไปที่มาว่าเราจะนำน้ำเหล่านี้มาสร้างให้เกิดประโยชน์กับใครกลุ่มไหน ก็พอดีพื้นที่คาบต่อคาบเกี่ยวต่อเนื่องกับคาบสมุทรสถิงพระซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับ ในช่วงหน้าแล้งก็แห้งแล้ง ช่วงหน้าฝนก็ฝนตกนะครับ แต่ว่าฝนฝนตกน้ำท่วม แต่ ทั้งที่ว่าน้ำ ท่วม แต่พอถึงพอรวมภาพรวมในรอบปีน้ำไม่พอใช้ น้ำสะอาดที่ถูกสุขสุขอนามัยไม่มีให้ประชาชนได้บริโภค จึงเป็นที่ไปที่มาที่จะคิดโครงการนี้ขึ้น ว่านำน้ำตรงนี้มาสร้างให้มันเกิดประโยชน์ เพราะว่าเมื่อไหร่แล้วที่ว่ามันเกิดประโยชน์แน่นอนว่า น้ำนี่เป็นโครงสร้างพื้นฐานหลัก นะครับ ไม่ว่าการที่จะพัฒนาเมืองก็ต้องดูเรื่องน้ำเป็นหลัก ผู้ที่จะมาลงทุนมาประกอบการก็ดูเรื่องน้ำเป็นหลัก การเกษตรที่จะเป็นแหล่งอาหารของพี่น้องประชาชนก็ต้องดูเรื่องของน้ำเป็นหลัก ดังนั้นจึงทำทำให้น้ำนี่เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ มีน้ำเพียงพอต่อการเกษตร มีน้ำเพียงพอต่อการบริโภคของพี่น้องประชาชน ก่อนที่จะไปถึงสู่ ว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นก็ต้องมีการที่จะศึกษาออกแบบ อบจ.จึงได้ จ้างบริษัทที่ปรึกษาจ้างผู้เชี่ยวชาญให้มาศึกษาออกแบบว่าเราควรจะดำเนินการยังไงทำยังไงใช้งบประมาณสักเท่าไหร่ เดินไปทิศทางไหน ก่อนหลังจากนั้นก็จะต้องมา ฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่การลงทุนของภาครัฐก็จำเป็นให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชน เพราะว่าถ้าประชาชนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่มีส่วนร่วม เขาจะไม่มีความรู้สึกที่จะเป็นเจ้าของ ไม่ความไม่มีความรู้สึกที่อยากอยากได้อย่างจริงๆจังๆ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ เพราะว่าเขาอาจจะต้องมีส่วนร่วมในการดูแลในวันข้างหน้าต่อไป ก็เชิญเขามาประชุมมาถามสอบถามความคิดเห็น และก็สิ่งที่เขาจะเสนอแนะ เพราะเขาเป็นคนในพื้นที่ เขาจะรู้ดีถึงรายละเอียด ฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงแล้วก็เท่ากับว่าเราจะได้ตอบสนองความต้องการของพี่น้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทุกภาคส่วน นะครับ
เอาละครับก็นับได้ว่านะครับคงจะต้องนะครับติดตามนะครับต่อไปในเรื่องของการบริหารจัดการหลังจากที่เอกชนได้มาร่วมลงทุนนั่นเองนะครับก็นับได้ว่าเป็นความหวังอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าขาดน้ำแล้วก็คงที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ลำบากนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าไม่วางแผนให้ดีแล้วก็จะมีผลกระทบเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับสำหรับพื้นที่ลุ่มน้ำครอบคลุมบริเวณแถวนี้ทั้งนั้นเลยทีเดียวนะฮะก็ต้องเอ่อเรียกได้ว่าขอบคุณนะครับในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ในส่วนของการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับตามลำดับแล้วก็มีการฟังเสียงของประชาชนมีการให้ความคิดเห็นกันอันนี้ก็สามารถที่จะได้ข้อมูลที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกอย่างก็ต้องอาศัยการลงทุนก็จำเป็นอย่างที่จะต้องใช้เวลานั่นเองนะครับ